ครับผมมาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 9 มกราคมนะครับ เมื่อวาน 3 ฮานอยฮานอยพิเศษไม่มานะครับฮานอยปกติเด่นมานะครับ ก็เสียดายเหมือนกันครับเจาะไม่มานะ สำหรับฮานอย VIP เมื่อวานเด่นเด้งบนล่างนะครับ เมื่อวานขารูดพอได้นะครับขาเจาะต้องขออภัย ฮานอยปกติเมื่อวานออก 4 ขอไปต้องครับ 04065 ครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 9 ครับวิ่งบนรูดล่าง 9 ครับ ถ้าใครชอบแนวทางเลขที่ผมวางตามครับและถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ 3 ฮานอยล่า 9 ครับ09 ครับ 19 09 19 49 ครับ 14 54 แล้วก็ 64 ครับ 14 54 64 มัด 6 ครับร้อยมัด 6 609 619 649 614 654 664 644 สำหรับฮานอยปกติ 18:30 น.ลุ้นผลครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอที่ฮานอย VIP นะครับเมื่อวานฮานอย VIP เด่นศูนย์มาบนล่างนะครับสวัสดีครับผม